สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง Plex Media Server นะครับ ผมจะทำการลงในตัว XPENOLOgy NAS นะครับ โดยตัว Plex Media Server นะครับ จะเป็น Steaming ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้งานบน Smart TV นะครับ หรือโทรศัพท์มือถือนะครับ Android Apple ได้หมดเลยครับ ซึ่งเราสามารถลงในตัว XPE ผ่าน Package Center เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกที่ Package Center นะครับ ค้นหาคำว่า Plex Enter นะครับ คลิก Install นะครับ ให้ทำการ Install using Plex Claim Token นะครับ ทำการกดคลิกที่ Get Plex Claim Token นะครับให้ทำการ Sign In นะครับ ผ่าน Plex ครับ ผมจะใช้ตัว Google นะครับ ทำการล็อกอินผ่านตัว Plex นะครับ เราจะได้โค้ดมานะครับ ทำการ Copy โค้ดนะครับ ไปใส่ที่ตัว Claim Token นะครับ แล้วก็วางนะครับ กด Next นะครับ กด Done ครับระบบจะแสดงตัว Plex Media Server Success นะครับ Claim by TURNXCHANNEL นะครับ จะเป็นผูกกับ Gmail นะครับ คลิกโอเคนะครับ ทำการคลิก Open นะครับ ให้ทำการกดไม่นะครับ เราจะไม่ซิงค์ข้อมูลนะครับ ให้ทำการติ๊กออกนะครับ ทั้งหมดนะครับ เราจะไม่เลือกรายการ4รายการนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นการตั้งค่านะครับทำการกดปิดนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะนำไฟล์วิดีโอหรือไฟล์ภาพยนตร์นะครับ เข้ามาที่ตัว Plex Media Server นะครับ ให้ทำการคลิกเพิ่มเติมนะครับ ทำการ Add ตัว XPE นะครับ เลือกภาพยนตร์นะครับ ในตัวของไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ผมเก็บไว้ที่ตัว XPE NAS นะครับ อยู่ที่ไฟล์ Station นะครับ Movie ผมแยกโฟลเดอร์สำหรับภาพยนตร์นะครับ จะเป็นหนังฝรั่งนะครับ กับซีรีส์นะครับ ผมเป็นชื่อเป็นหนังฝรั่งนะครับ ภาษาผมเลือกภาษาไทยนะครับ คลิกถัดไปนะครับ เรียกดูโฟลเดอร์สื่อนะครับ เลือก Volume 1นะครับ เลือก Movie ครับ ทำการเลือกโฟลเดอร์หนังฝรั่งนะครับ ข้างในจะมีหนังที่ผมอัปโหลดไปแล้วนะครับ เป็นไฟล์ .mkv นะครับ กดเพิ่มนะครับ กดเพิ่มคลังสื่อ ระบบก็แสดงหนังที่เราอัปโหลดผ่านตัว XPE ขึ้นมานะครับ สำหรับภาพยนตร์นะครับ ระบบจะทำการโหลดหน้าปกภาพยนตร์นะครับ และเนื้อหาข้างในนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ในกรณีที่ท่านเพิ่มเป็นซีรีส์เข้ามานะครับ ให้ทำการ กดเพิ่มเติมนะครับ ทำการกด Add นะครับ เราจะเพิ่มตัวรายการทีวีมานะครับ จะเป็นซีรีส์นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ กดถัดไปครับ เรียกดูโฟลเดอร์สื่อครับ เหมือนเดิมครับ เลือก Volume 1 นะครับ คลิกที่ Movie แล้วก็ซีรีส์นะครับ ซีรีส์ ผมทำการซ้อนโฟลเดอร์ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นชื่อหนังนะครับ แล้วกดเพิ่มไปเลยครับ ผ่าจะเป็นตามนี้เลยครับ กดเพิ่มคลังสื่อนะครับ ตัวซีรีส์นะครับ จะเป็น แสดงหน้าปกของซีรีส์นะครับ ซึ่งไอคอนของซีรีส์กับหนังนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ โดยตัวซีรีส์นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ จะแสดงซีรีส์นะครับ เป็นตอนๆมาเลยนะครับ ถ้าซีรีส์นั้นมีหลายซีซั่นนะครับ ก็แสดงหลายๆซีซั่นได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น แต่ละตอนของซีรีส์นั้นๆนะครับ ในกรณีที่มีให้ทำการ อัปเดตจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ให้กดข้ามเวอร์ชันนี้ไปเลยนะครับ ท่านสามารถ แชร์ตัว Plex นะครับ ไปให้เพื่อนหรือครอบครัวของท่านได้นะครับ โดยทำการกดที่ตั้งค่านะครับ ให้ไปที่ Manage Library Access นะครับ ทำการเพิ่มตัว User ของเพื่อนของท่านนะครับ ผมทำการเพิ่มชื่อของตัวเองนะครับทำการคลิกที่ตัว Gmail นะครับ เลือก Continue นะครับ ทำการติ๊กคลังสื่อนะครับ ทั้งหมดนะครับ กด Continue ครับ ท่านจะให้เพื่อนของท่านดาวน์โหลดไฟล์ได้หรือไม่นะครับ ก็ติ๊กถูกไปเลยครับ กดส่งครับ ท่านทำการ Copy Link ตัวนี้นะครับ ส่งให้เพื่อนของท่านได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนของท่านได้รับ URL นะครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เป็น Plex Media นะครับ ตามนี้เลยครับ เพื่อนของท่านสามารถดูหนังได้เหมือนของท่านเลยครับ ท่านสามารถแชร์หนังให้เพื่อนและครอบครัวของท่าน โดยจะเหมือนการแชร์ให้เขาเหมือนของตัว Netflix นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะสามารถเข้า Steaming ดูหนังหรือว่าจะฟังเพลง จะดูซีรีส์ได้ตามอำเภอใจนะครับ ตัวไฟล์หนังนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดจากเว็บบิตหรือเว็บที่ท่านมีสามารถมา add เพิ่มที่ตัว XPEnology NAS ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อจากหน้าจอทีวีให้ท่านดูนะครับ ทำการ Sign in นะครับ สแกน QR Code ลิงก์ผ่านมือถือนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการลง Plex Media และการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ทำคลิปเจ๋งๆมาให้ท่านได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ